เย้ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของ Kru Day นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับครูจะให้นักเรียนดูใบงานนะครับในหน้าที่สาม อ่าในหน้าที่สามนะครับจะเป็นใบงานพ สี่จุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่งนะครับ ปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติแห่งชาติตามคำแนะนำนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลนะครับให้เรียบร้อยนะครับชั้นเลขที่นะครับ มาดูกันว่าใบงานนี้ทำยังไงนะครับคำชี้แจงนะครับให้นักเรียนนำข้อความที่กำหนดให้นะครับเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับมันก็จะมีข้อความด้านบนนักเรียนเห็นไหมครับ ของใช้บุหรี่แข็งแรงออกกำลังกายอาหารครอบครัวส่วนรวม สุขประมาทร่าเริงนี่คือข้อความที่นักเรียนต้องเอาไปเติมนะครับในด้านล่างนะครับในในแมวเมียวเมียวอ่า มาดูแมว อันที่หนึ่งนะครับ เขาเขียนว่า ดูแลรักษาร่างกายและ จุดจุดจุดให้สะอาด เราก็ไปดูว่าจุดจุดจุดนี้เนี่ยเราจะเอาคำข้างบนเนี่ย มาเติมใน ตรงนี้เนี่ยเป็นคำไหนที่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างข้อแรกนะ ดูแลร่างกาย ดูแลรักษาร่างกายขอโทษนะครับดูแลรักษาร่างกายและ จุดจุดจุด จุดจุดจุดให้สะอาด ดูแลรักษาร่างกายและอะไรเอ่ยนะครับ ก็ต้อง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนั่นเองนะครับข้อหนึ่งก็ให้เขาเอาคำว่าของใช้เนี่ยมาเติมที่จุดจุดจุดที่จุดจุดจุดนี้นะครับ มาดูข้อที่สองอีกข้อหนึ่งนะครับครูยกตัวอย่างให้นะครับ รักษาฟันให้จุดจุดจุดและแปรงฟันให้ถูกวิธี รักษาฟันให้อะไรนะให้ออกกำลังกายหรือเปล่าเอ๊ะไม่น่าจะใช่ รักษาฟันให้ร่าเริงหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะครับ ก็ต้องรักษาฟันให้แข็งแรงนะครับและแปรงฟันให้ถูกวิธีนะครับเราเราก็เอาคำว่าแข็งแรงมาเติมลงในช่องว่างนะครับทีนี้เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยนำคำด้านบนมาเติมด้านล่างให้ครบนะครับแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับในใบงานนี้นะครับ ครูว่านักเรียนต้องทำได้แน่นอนเลยนะครับสู้ๆนะครับแล้วก็เมื่อทำเสร็จก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งลงมาในอัลบั้มไลน์นะครับเดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มไลน์ไว้ให้นะครับลูกครับนี่ก็คือใบงานพ สี่จุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่งนะครับใบงานแรกนะครับ อ่านักเรียนครับมาดูใบงานที่สองของวันนี้นะครับก็เป็นใบงานพ สี่จุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่งเหมือนกันนะครับปฏิบัติตนตาม หลักสุขบัญญัติแห่งชาติตามคำแนะนำนั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่จะทำใบงานก็ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ ให้เรียบร้อยนะครับคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเรียงขั้นตอนการล้างมือโดยใส่เป็นตัวเลขลงในวงกลมให้ถูกต้องนะครับ ถ้านักเรียนดูใบงานอยู่ขณะนี้นะครับ ใบงานก็จะมีรูป และคำอธิบายมาให้นักเรียนทั้งหมด เจ็ด รูปด้วยกันนะครับ ซึ่งการล้างมือนะครับ มันก็มี เจ็ด ขั้นตอนนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ Kru Day นะครับจะมาสอนนักเรียนนะครับล้างมือนะครับ การล้างมือนะครับ เจ็ด ขั้นตอนขั้นที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยนำฝ่ามือนะครับ ถูกับฝ่ามือในลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้นักเรียนนำฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้วนะครับ แบบนี้ ถูหลังมือและซอกนิ้วนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ให้นักเรียนนำฝ่ามือถูฝ่ามือ แล้วก็ถูซอกนิ้วแบบนี้นะครับ ถูแบบนี้ ขั้นตอนที่สี่นะครับ ให้นักเรียนนำฝ่ามือถูหลังมือนะครับ หลังมือถูฝ่ามือแบบนี้นะครับ ถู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  ขั้นตอนที่ห้านะครับ ให้นักเรียนนะครับนำฝ่ามือนะครับ ถูรอบนิ้วโป้งแบบนี้นะครับ ซอกนิ้วโป้งนะครับ ขั้นตอนที่หกนะครับ ให้นักเรียนนำปลายนิ้วถูกับฝ่ามือนะครับ ถูแบบนี้อ่าปลายนิ้วถูฝ่ามือซ้ายและขวานะครับ และขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้นักเรียนนำฝ่ามือถูรอบบริเวณข้อมือนะครับ อ่าถูแบบนี้นะครับ ถูแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ก็คือการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนั่นเองนะครับ ครูหวังว่านักเรียนจะนำเลขไปเติมในแต่ละขั้นตอนถูกนะครับ อย่างเช่นว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนำฝ่ามือถูฝ่ามือก็ให้นักเรียนใส่เลขหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ในภาพที่สองนะครับครูยกตัวอย่างให้หนึ่งภาพนะครับ หลังจากที่นักเรียนเติมเลขเสร็จนะครับ ให้นักเรียนระบายสีให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ เพราะว่าครูเนี่ยจะนำใบงานเนี่ยไปบูรณาการกับวิชาศิลปะด้วยนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้คะแนนในวิชาศิลปะด้วยนะครับ ก็วันนี้ Kru Day ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากครับ สวัสดีครับ